สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนเขยร้อยเอ็ดคนเก่าคนเดิมขอนำพาพี่น้องพบกับรายการ อีสานพาเฮ็ด สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ พ้อกับพ่อใหญ่อ้วนคือเก่านะครับมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับการซ่อมขยายนะครับเป็นขยายอินเตอร์เกตนะครับ ระบบสเตอริโอนะครับเป็นว่าง่ายๆก็คือขยายบ้านหม้อทั่วไปนั่นแหละครับ อาการของเขาที่มานะครับก็คือ ช็อตมานะครับคือ ทรานซิสเตอร์ภาคขยายนะครับทั้งสี่ตัวนะครับช็อตพ่อใหญ่อ้วนวัดเบิ่งแล้วก็คือเสียหายเรียบร้อยนะครับพี่น้อง แต่ว่าขั้นตอนการวัดทรานซิสเตอร์เป็นจังไดนั่นพี่น้องก็ หาคนเบิ่งตามคลิปผ่านๆมาได้นะครับพ่อใหญ่อ้วนลงไว้หลายเทื่ออยู่นะครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับเกินไปนะครับพ่อใหญ่อ้วนก็เลยข้ามขั้นตอนนั้นไปนะครับพี่น้อง นี่แหละครับคือโฉมหน้าบอร์ดของเขานะครับเป็นบอร์ด เจ็ดสี่หนึ่งทั่วไปนั่นแหละครับคือบอร์ดขยายบ้านหม้อนั่นแหละครับ พี่น้องครับช่วงนี้นะครับอาจจะมี แต่ขยายเนาะครับเข้ามากะอย่าเฝ้าว่ากันเด้อครับเด้ออย่าเฝ้าจมเฝ้าว่า จังใดก็อดสมอดซาเบิ่งพ่อใหญ่อ้วนไปก่อนเด้อเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาล งานบุญกฐินนะครับก็หัวจะผ่านไปวัง ใดๆนี่เองนะครับก็เลยสิเป็นส่วนมากก็สิเป็นพวกเครื่องเสียงนะครับเสียหายเข้ามานะครับ หลายนะครับในช่วงนี้ บอร์ดเพิ่นกันนะครับฝุ่นเกาะนะครับเกลือกังได้ที่เดียวนะครับเดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วน สิได้เอาบอร์ดนี่นะครับไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็สิไปตากไว้ให้มันแห้งสักวันนะครับแล้วจังสิมาดำเนินการให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ เอาละครับตอนนี้พ่อใหญ่อ้วนก็ได้ทำการอาบน้ำให้บอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้นำมาตากไว้ที่เสาไฟสารพัดประโยชน์ต้นนี้แหละครับอยู่ตรงหน้าบ้านหน้าหม่องทำงานพอดีพอเจาะเลยนะครับ และตอนนี้พ่อใหญ่อ้วนก็สิได้ทำการนะครับใส่ประกอบตัวรีเลย์เข้าไปนะครับพี่น้อง เออผมลืมบอกพี่น้องไปนะครับพี่น้องก่อนเฮาสิทำการอาบน้ำให้บอร์ดนะครับเฮาต้องถอดอุปกรณ์นะครับที่น้ำสามารถ เล็ดลอดและแทรกซึมเข้าไปได้นะครับอย่างเช่นพวกรีเลย์หรือว่าพวกอาจจะเป็นขดลวดหม้อแปลงเอียงต่างๆนะครับ ถอดออกสักก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะ มีผลนะครับ กับอุปกรณ์นะครับอาจเสียหายได้ นี่ก็คืออุปกรณ์ภายในปิ่นของเขานะครับก็เป็นวงจรเจ็ดสี่หนึ่งทั่วไปนั่นแหละครับพี่น้อง มองมองวงจรเจ็ด เจ็ดสี่หนึ่งให้ออกนะครับแล้วพี่น้องสิเบิ่งภาพทะลุผุโพงเลยนะครับ มันสิมีนะครับนี่แหละครับ ไอ ซี นะครับเจ็ดสี่หนึ่งนะครับแล้วก็สิมีพวก ซีเนอร์ไดโอดคุมไฟสิบห้าโวลต์ แล้วก็สิมีไดโอด สี่หนึ่งสี่แปดแล้วก็สิเป็นทรานซิสเตอร์ได บี ดี หนึ่งสามเก้า บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ ส่วนหม่อง วี อาร์ เนี่ยครับ วงจรเจ็ดสี่หนึ่งส่วนมากเลยนะครับเขาสิบ่ค่อยใส่ วี อาร์ นะครับสิเป็น น่าจะเป็น อาร์ ห้าร้อยโอห์มนะครับซึ่งเป็น อาร์ R ตัวนี้นะครับเขาสิจับอยู่ที่ขา B นะครับของทรานซิสเตอร์ได้สองตัวนี้นะครับจับ อยู่ที่ขา B ของ บี ดี หนึ่งสามเก้า และ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ จุดนี้ถ้าเกิดว่า โดนๆไปนะครับถ้าเป็น วี อาร์ จังซี่มันอาจค่าคาดเคลื่อนไปจังซี่นะครับ ก็สิทำให้ทรานซิสเตอร์นะครับเกิดความร้อนนะครับเพราะการกินกระแสนั้นผิดปกตินะครับเพราะว่า วี อาร์ นี่มันอยู่ที่ หนึ่ง เค นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น R นะครับเขาสิ fix ค่าไว้อยู่ที่ ห้าร้อยโอห์มนะครับถ้าเกิดโดนๆไปนะครับ R ไอ้ วี อาร์ เกิดมาตัวนี้เกิดค่าคาดเคลื่อนขยับค่าขึ้นไปจากห้าร้อยโอห์มเป็นเจ็ดร้อยโอห์มหรือว่าเป็นแปดร้อยโอห์มจังซี่นะครับ ก็สิเฮ็ดให้ทรานซิสเตอร์นั้นทำงานหนักนะครับแล้วก็ร้อนนะครับ แต่ว่าบอร์ดรุ่นนี้นะครับพี่น้องผม ย้ำเด้อบอร์ดรุ่นนี้นะครับ ค่าห้าร้อยโอห์มของ R จุดนี้นะครับ ถ้าบางที่มันห้วนนะครับถ้ามันห้วนแบบ ผิดสังเกตอะไรนะครับให้พี่น้องลดค่า R ลงนะครับจากห้าร้อยโอห์มลดลงมานะครับปกติผมถ้าเจอ R ถ้าเจอบอร์ดรุ่นนี้นะครับที่มันห้วนมาผิดปกติมานี่ผมสิใส่ค่าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบโอห์มนะครับใส่ไปเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมหาท่านหา R ค่า หนึ่งร้อยห้าสิบโอห์มบ่ได้มีแต่ร้อยโอห์มสองตัวนะครับผมก็เลยใส่อยู่ที่สองร้อยโอห์มนะครับโดยใช้ R หนึ่งร้อยโอห์ม อนุกรมกันนะครับสองตัว แล้วก็ ปัดกีเข้าไปแทนที่ของ วี อาร์ นั่นแหละครับ และนี่ก็คือ R หนึ่งร้อยโอห์มสองตัวนะครับที่ผมได้ทำการอนุกรมกันนะครับแล้วก็มาต่อเข้าที่ ตำแหน่งของ วี อาร์ ที่ใส่ วี อาร์ หนึ่ง เค นั่นแหละครับพี่น้อง นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ที่เฮ็ดให้ เครื่องนั้นเย็นลงนะครับเห็นเห็นเลยแหละครับ เอาละครับหลังจากที่ผมนะครับเปลี่ยนอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่บอร์ดเข้าไปนะครับต่อไฟเข้าเป็นที่เรียบร้อยผมจะได้ทำการเปิดนะครับเพื่อเช็คเบิ่งว่ารีเลย์สิต่อให้บ่นะครับ ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับรีเลย์ก็ต่อให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับไฟเข้าเครื่องเรียบร้อย อันอื่นก็คงสิบ่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเบิ่งขั้นตอนการใส่ทรานซิสเตอร์ power ต่อไปนะครับพี่น้อง ด้าน ซ้ายมือนะครับ สิเป็นทรานซิสเตอร์เบอร์ สามศูนย์ห้าห้านะครับซึ่งเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น หรือว่าชนิดบวกนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวงจรเจ็ดสี่หนึ่งนะครับพี่น้อง มันสิอยู่ฝั่งไฟลบนะครับ ทรานซิสเตอร์เบอร์เป็นเบอร์บวกแต่ว่ารับไฟลบนะครับสำหรับบอร์ดเจ็ดสี่หนึ่งรุ่นนี้นะครับที่ออกแบบวงจรมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับรุ่นใหญ่เบอร์ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับเขาก็สิจัดวงจรมาอีกแบบหนึ่งเขาก็สิรับไฟนะครับตามเบอร์เลยนะครับคือเบอร์บวกกับรับบวกเบอร์ลบกับรับลบไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะได้ทำการใส่ทรานซิสเตอร์นะครับ สอง เอ็น สามศูนย์ห้าห้า และ สองเก้าสามศูนย์ห้าห้า นะครับ แล้วก็สิทดสอบเสียงนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ